สวัสดี BMAXZ ค่ะ วันนี้เอาเพลงซิงเกิลแรกของสตางค์มาฝากค่ะ ชื่อเพลงว่ายังไม่มีหรอกแฟน Single Please Flirt ค่ะ
ยังไม่มีแฟนหรอกยังไม่มีใคร ยังคงร้องเพลงเหงาได้เสมอ ใจไม่เคยยอมให้ใครเข้ามานะนอกจากเธอ
ก็เพลงนี้นะคะ เป็นเพลงยุคแนวแบบ 80 90 นิดนึง ซึ่งเพลงนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากการที่เราโดนคนถามเยอะมากๆว่าแบบยังไม่มีแฟนหรอ
อืม
แฟนไม่มาด้วยหรอ ทำไมมาคนเดียวจนมันเป็นคำถามที่เรารู้สึกว่ามันจี๊ดในหัวใจ ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากทำเพลงนี้ขึ้นมาเป็นเพลงแรกค่ะว่าแบบยังไม่มีหรอกแฟนให้ทุกคนได้รู้ไปเลยไม่ต้องถามแล้วนะ ใช่ค่ะก็เพลงนี้ก็เป็นแนว synth-pop ซึ่งหนูก็รู้สึกว่าอยากจะทำตัวเองให้มันชัดขึ้นเหมือนหนูเคยปล่อยเพลงมาก่อนแต่อาจจะไม่ได้เห็นตัวตนที่ชัดขนาดนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากทำเพลงนี้ขึ้นมาให้มันมีความเป็น synth-pop แล้วก็แบบให้มันชัดมากขึ้นเห็นตัวเราชัดเจนมากขึ้นค่ะ
อืม
คือจริงๆมันดูอาจจะดูเหมือนคนละโลกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในตอนแรกๆแต่ว่าจริงๆคือรู้จักกันมาอยู่แล้วแล้วก็เหมือนพอหลังจากที่หนูได้ออกมาจากการเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนพี่บอยก็มาพูดว่าพี่มีเพลงหนึ่งที่พี่แต่งไว้ให้นะอยากให้ลองฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ผ่านไปประมาณเกือบปีหนึ่งก็เพิ่งมีโอกาสได้แบบได้คุยมาฟังแล้วก็เป็นเพลงที่เขาแต่งมาให้ว่ายังไม่มีหรอกแฟนหนูก็รู้สึกว่าพี่ไม่คิดว่าหนูจะมีแฟนบ้างหรอ 1 ปีแล้วนะ
อืม อืม เอ้ย
<laughs> อะไรเงี้ยแต่ก็เป็นเพลงที่เหมือนแบบเขาตั้งใจแต่งให้ค่ะเขาไม่ค่อยได้แต่งเพลงให้ใครนานก็เลยรู้สึกว่าดีใจค่ะที่ได้เพลงนี้เป็นเพลงแรกด้วยค่ะ หนูว่าความยากคือการที่จะทำให้เขาเห็นว่าเรามีตัวตนที่มันเป็นสตังตาลิยังไงให้มันชัดขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ความยากคือเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่เหมือนแบบพูดแซวกันมากกว่าการร้องเพลงมันเป็นการแบบพูดทักทายก็รู้สึกว่าจะทำยังไงให้เพลงเนี้ยมันดูเป็นเพลงให้มันดูเพราะกว่าแบบเพราะว่ามันไม่ใช่แบบแนว
อืม
R&B หรือเพลงอะไรอย่างงี้ที่เราร้องไปได้เป็นเพลงจัดๆจ๋าๆแต่มันเป็นเพลงเหมือนพูดหยอกล้อก็เลยรู้สึกว่ามีความยากในการต้องใช้โทนเสียงที่มันดูไม่เหมือนที่เราเคยใช้ค่ะ
อืม
คือตอนที่พี่บอยตายแต่งเพลงมาให้ค่ะมันจะเป็นมากีตาร์โปร่งเนี่ยตัวเดียวช้าๆเลยคือมันก็สไตล์เขามากๆแล้วก็ตัวเราเองก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้มันมีความเป็นสตางค์มากขึ้นก็เลยมา
อืม
merge ค่ะหาตรงกลางโดยกันก็ได้พี่พีทพีรพลค่ะก็เป็นโปรดิวเซอร์ในการมาทำดนตรีให้โดยเราก็จะคิดแนวคิดของเราว่าเราอยากได้เพลงแนวเนี้ย
อืม
synth-pop ก็โยน reference ไปให้ beat ประมาณนี้ส่งไปให้เขาฟังจนเอามา mix and match แล้วก็ merge ได้ตรงกลางมา ได้มีโอกาสได้ทำเพลงกับพี่เขาหนึ่งครั้งเพราะว่ามีภาพยนตร์ที่กำลังจะฉายค่ะชื่อว่า Attract วิญญาณเลขที่13ที่จะฉายเดือนนี้ก็ได้มีโอกาสได้ไปร้องเพลงประกอบภาพยนตร์กับพี่พีทชื่อเพลงว่าแค่เธอยังมีลมหายใจใครว่างๆก็สามารถไปฟังได้ค่ะ
อืม
มีการโยน reference ว่าหนูอยากได้ยุคแบบเก่าๆวินเทจหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็อยากมีความ
อืม
modern ผสมกันอยู่บ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า story อะมีทางทีมที่เขาจะวางไว้ให้เราสองแบบแล้วเราก็เลือกว่าเราอยากได้ประมาณนี้แล้วเราก็ได้คุยกับเขาว่าหนูอยากให้มันดูแปลกๆอะพี่หมายถึงอยากให้มันดูตลก
อ่า
โกโก้ให้มันเป็นตัวเราก็ขอเขาไปเพิ่มด้วย storyline ที่มันธรรมดาก็พยายามหาลูกเล่นอยากถือไม้ถูพื้นแล้วมันเป็นเราดีแล้วเขาก็บอกว่ามันจะดีหรออะไรเงี้ยมันดูแบบไม่ได้หรือเปล่าหนูก็รู้สึกว่าหนูอยากให้เพลงเนี้ยคนที่เขาเครียดมาทั้งวันนะอยากให้เขามาฟังแล้วก็เห็นเด็กคนนี้มันบ้องบ้องแล้วก็ทำให้เขายิ้มได้ในวันนั้นก็เป็นความสุขของเราแล้วค่ะ
อืม อืม
ก็ดีใจมากค่ะเพราะว่าจริงๆหนูกังวลมากๆเหมือนกันเพราะว่าหลังจากที่หนูออกมาหนูก็รู้สึกว่าหนูอยากเป็นศิลปินนี่แหละแต่ในโลกความเป็นจริงอะมันอาจจะยากกว่าการที่เราอยู่ตรงนั้นที่มันยังมีเบาะที่เราล้มลุกเราสามารถทดลองอะไรได้แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนโลกความเป็นจริงที่เราจะต้องไปแข่งกับพี่ๆเบอร์ใหญ่ๆหรือว่าต้องแบบต้องทำผลงานที่มันต้องดีก็เลยรู้สึกว่ามันเครียดกดดันค่ะแต่ก็โชคดีที่ได้พี่ๆทางค่ายคอย
อืม
support แล้วก็มีพี่ๆที่เขา professional แล้วก็เป็นแบบศิลปินจริงๆให้คำแนะนำทำให้เราก็รู้สึกว่าเราไม่เคว้งแล้วก็เดินทางได้ถูกต้องมากขึ้นค่ะ เหงามากเลยค่ะนี้
เหงา
<laughs> ไม่มีใครเลยรู้สึกว่าต้องตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองแล้วก็เหมือนตอนอยู่รวมๆกับเพื่อนแล้วก็เนียนๆนัวๆเนียนๆไปได้
อืม อืม
แต่พออยู่คนเดียวมันก็ต้องเหมือนแบบคิดมากขึ้นว่าตัวตนของเราเป็นยังไงเพลงที่จะเป็นแค่เราคนเดียวเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็หลายๆอย่างต้องตัดสินใจด้วยตัวเองมากขึ้นต้องโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
อืม
ในอนาคตนะคะก็คิดว่ามีเพลงภาษาอังกฤษที่อาจจะทำอยากไปลองแนวแบบ R&B นิดนึง ก็ดีนะคะคือหมายถึงว่าตอนแรกเราไม่คาดหวังอะไรเลยแต่ว่าตอนนี้ก็มีพี่ๆที่เขาแบบว่าเขาเคยติดตามมาก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่มันผ่านไปปีนึงอ่ะหนูก็รู้สึกว่าจะมีคนมาดูไหมแล้วก็กังวลมากๆแต่ว่าพอ feedback ออกมาแล้วมีคนคอมเมนต์มีคนแบบว่าฟังรู้สึกว่าดีใจแล้วก็เขาบอกว่าพี่รอเพลงหนูอยู่นะก็ดีใจที่แบบว่าเขาไม่ลืมเราแล้วก็ยัง
อืม
support ผลงานเราอยู่ค่ะ ยังไม่มีแฟนหรอกยังไม่มีใคร ยังคงร้องเพลงเหงาได้เสมอ ใจไม่เคยยอม ให้ใครเข้ามานะนอกจากแล้วก็ชี้เธอ อันต่อไปฮุกยาวนิดนึงนะคะจะเป็น cross แบบนี้จะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็จะร้องคำว่าไม่ว่าเธอจะถามอีกกี่ครั้ง ฉันก็ยังจะเป็นกอดอกค่ะอยากรอเธอเสมอ แล้วก็เก็บรู้ไว้นะเออเออคือชี้แต่ว่าปังแล้วก็จะเป็นกากบาท
อืม
ยังไม่มีหรอกแล้วก็แฟนร้องไห้แฟ
อืม
น
แฟน
ฝากด้วยนะคะ challenge hashtag ยังไม่มีหรอกแฟน challenge ได้เลยค่ะถ้าเต้นไม่ได้ก็ครึ่งเพลงเลยค่ะ ก็ขอฝากเพลงยังไม่มีหรอกแฟนด้วยนะคะ สามารถฟังได้ทุก streaming platform แล้วค่ะ แล้วก็ MV สามารถดูได้ทาง YouTube ของ kiddorecords นะคะ สุดท้ายก็ขอฝากช่องทางการติดตามของหนูด้วยนะคะ Stangtari ค่ะ stang.tari ทุกช่องทางเลยค่ะฝากด้วยค่ะ
ยังไม่มีแฟนหรอกยังไม่มีใคร
บ๊ายบาย
ยังคงร้องเพลงเหงาได้เสมอ ใจไม่เคยยอม